สวยมากๆค่ะคุณผู้ชม พลูด่างค่ะ บูพลูด่าง ลายสวยมากๆค่ะ แล้วก็ใบใหญ่มากๆ ใบใหญ่มากๆ พลูด่างเป็นไม้ฟอกอากาศ แล้วก็ไม้มงคล เสริมโชคลาภสำหรับคนที่เกิดวันอังคารคุณผู้ชม สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร แนะนำให้ปลูกพลูด่างเนี่ยค่ะ ไว้ที่หน้าบ้าน ไว้ที่หน้าบ้านเพื่อเสริมดวงชะตาของคนผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคาร <coughs> ช่วยเสริมดวงชะตาแล้วก็เสริมโชคลาภค่ะ พลูด่างค่ะ พลูด่าง สวยงามมากค่ะ พลูด่าง สวยงามมากๆค่ะคุณผู้ชม <coughs> ลายนี้จะสวยมากๆ ใบใหญ่มากค่ะ อยู่ริมรั้วพอดีเลยค่ะ อยู่ริมรั้วพอดีเลยค่ะ แนะนำนะคะคุณผู้ชมสำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะ เกิดวันอังคารให้ปลูกต้นพลูด่างไว้ที่หน้าบ้านค่ะ ไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อเสริมมงคลสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะ เป็นไม้เสริมมงคลแล้วก็โชคลาภแล้วก็ยังเป็นไม้ฟอกอากาศได้ดีอีกด้วยค่ะ สามารถใส่แจกันวางไว้ในในห้องในบ้านก็ได้ค่ะ ในห้องในบ้านก็ได้ค่ะ ใบใหญ่มากค่ะคุณผู้ชม ใบใหญ่มากๆ ต้นก็ใหญ่ค่ะ นี่ค่ะลำต้น ติดริมรั้วเลยค่ะ ติดริมรั้วเลยค่ะ พลูด่างสวยๆค่ะ พลูด่างสวยๆ